หัวใจและเต้นคล่อมจังหวะ
ไอ้ฉอ สอง ถอดเสื้อทำไม เออนี่ไง
Salah tingkah deng oh sayang, mau bilang kau tuh paling manis, aduh mama eh. Salah tingkah saja.
สวัสดีทุกคนนะครับพบกับปอนนะครับจากช่อง Pondday and Nonny นะครับทุกคนฮะเดี๋ยววันนี้คลิปนี้ปอนจะมาทำคลิปแกล้งพี่อานนท์ปอนจะแกล้งถอดเสื้อเต้น TikTok นะฮะเราจะมาดู reaction ของพี่อานนท์กันนะครับถ้าเขามาเห็นว่าปอนทำแบบนั้นนะฮะเขาจะว่ายังไงนะครับก่อนที่ทุกคนจะไปดูคลิปนะฮะปอนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนที่สำคัญคอมเมนต์นะฮะเป็นกำลังใจในการทำคลิปของปอนกับพี่อานนท์ด้วยนะครับ
ฉันชอบฉันตรงไหนให้เอาปากกามาวง เปลี่ยนเพลงเปลี่ยนเพลงเถอะ เปลี่ยนเพลงเถอะเอาที่มันง่ายๆแน่
มีมันยากทุกเพลงเลยอ่ะ
เปลี่ยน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 เต้นไม่เป็น
ไม่ได้มา
ยาก เอ๊ะ ตัวไปหาเพลงง่ายๆสิมันไม่มีแล้วเหรอ
ก็เพลงนี้ง่ายสุดแล้ว
เพลงนี้เหรอ
นี่ไงนี่ง่ายจะง่าย นี่ไงนี่ง่ายจะง่าย ยากหมดเลย
นี่หรอลองอันนี้
เอาเหรอคริสต์มาสนี่เหรอ
ลองดูอันนี้ง่าย
ถอดเสื้อก่อน
ถอดเสื้อทำไม
มา
ท่าหนึ่งเป็นยังไง
บีดีดี
งานดีๆละเอาเพลงนี้ก็ได้ หนึ่งสองทำไงก่อนตัวบอกเขาเป็นท่าเป็นท่าสิ ตัวไม่บอกเขาอ่ะ อันนี้มันเต้นคนเดียวละ สอง มันก้าวขายังไงไม่รู้ ไอ้โฉ เต้น เนี่ย แบบนี้ไง มันต้องบอกว่าท่าที่หนึ่งท่าที่สองแบบนี้ไม่มีใครสอนเลยเหรอ
ถอดเสื้อ
ฉันชอบฉันตรงไหนเอาปากกามา
เขาน่ารักดีต้องดู
เธอชอบฉันโอ้โห
ขอวงเธอทั้งตัวเล็กกันเลย ไม่ได้ชอบเพลง
ได้ชอบเพลงแล้ว ตายแล้ว เธอชอบฉันตรงไหนให้เอาปากกามาวง
ก็มีอีกคนที่ง่ายๆ
เธอชอบฉันตรงไหน ลำวงลำวงลำวง
มาถ่ายแล้วมา
ถ่ายอะไร
ถ่ายไง
เพลงเนี้ยเหรอ
เออเพลงนี้แหละ
เขาก็เต้นไม่เป็นเนี่ยนะ
ก็ช่างมัน slow ยังไง slow ยังไง 60ก่อน เออแล้ว slow ยังไง
30ไง
ไม่3 นาทีนะ
แค่นี้แหละตัววันนี้ทั้งวันนะ
ไม่ดีกว่า
อะไรทำไมต้องถอดเสื้อด้วย
ไม่อะ
จะถอดเสื้อยั่วใครหรอ
ทำไม
มีแต่พุงจ้ะไม่ต้องยั่วเลยจ้าไม่ต้องยั่วเลย เออ ไม่ต้องยั่วเลย ไม่ต้องเต้นมันแล้วเนี่ย TikTok เนี่ย อ้าว
ไม่ใช่อันนี้เสียงเมื่อกี้
ขอข้างไหนก่อน
ข้างขวาก่อน
ข้างขวาข้างขวานี่เหรอ
ตึกตึก
อ๋อ
หรือเปล่าไม่รู้ มาอย่างนี้
เอามันต้องโยกกันเหรอ
อ่ะเบรก
มันต้องแบบนี้ขึ้นก่อนเหรอแบบนี้แล้วก็ตบมันต้องตบแล้วก็โยกเหรอ2 3 4แล้ว เนี่ยมันมือสองข้าง 1 2
มา
นี่แหละของที่ในถอดล่างก่อน
ไม่รู้หรอมันถ่ายมา ไปแล้วเขาจะไปแล้วบ๊ายบา
ของเขาคนเดียว บ๊ายบาย
ย